เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ อ่า คลิปนี้ก็จะได้เวลาเดินทางแล้วนะครับ นี่ก็ตูดเป็นแบบนี้เนาะท่านผู้ชม พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับ ก็ลงวันที่สิบนะครับ วันนี้ก็วันที่แปดนะครับ มีเวลาเดินทางไปอีก หนึ่งวัน กับอีกหนึ่งคืนนะครับ อ่า เมื่อวานก็ ไม่ล้างรถก็ไม่ได้เนาะ มันสกปรกเกินนะครับ <laughs> ว่าจะไม่ล้างอยู่มันหน้าฝนเนาะท่านผู้ชม ก็ล้างให้มันใหม่ๆหน่อย วิ่งตอนกลางวันให้มันเหลี่ยมๆตาหน่อยนะครับ พุ่นเนี่ย นี่ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม สติกเกอร์ใหม่ด้วยนะครับ Crazy Bus Thailand นะครับ Crazy Bus Thailand นะครับ สั่งไป นานแล้วนะครับ เพิ่งได้นะครับ ก็เลยเอามาติดนะครับ สวยๆครับ ปลายทางก็จะ สหไทยนะครับ ปลายทางสหไทยนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ ก็อาบน้ำแต่งตัว ตึงสเตย์เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะเดินทางนะครับท่านผู้ชม ก็ตรวจความเรียบร้อยนะครับ เคาะยางป้องป้องแป้งแป้งนะครับ เดินรอบรถดูความผิดปกตินะครับ ว่าเรา ขาดเหลืออะไรหรือเปล่านะครับ แต่ไม่น่าจะขาดเหลืออะไรนะครับ ก็พร้อมที่จะเดินทางนะครับท่านผู้ชม น้ำมันเต็มถังรอหลังแจ้นกันไปตอนแล้วครับ อ่า ไปกับที่เดียวกันกับนาตีนะครับ นาตีก็ยังไม่ไปนะครับ ต้องรออีกสักนิดนะครับ นาตีค่อยจะไปนะครับ ไปดูกันว่า สภาพนี้ไปถึง อ่า สหไทยจะเป็นอีกสภาพไหนนะครับ <laughs> รอติดตามกันต่อไปนะครับนี่ เดี๋ยวพาท่านผู้ชม อ่า ขับรถไปด้วยกันเลยนะครับ จะเอากล้องติดหัวไว้นะครับ ติดหมวกติดหมวก <laughs> ไม่ใช่ติดหัวติดหมวกไปกันเลยนะครับ Let's go ตอนนี้เราก็เดินทางกันเลยนะครับ ก็เปิดกระจกนิดนึงนะครับ บีบแต่สามชานะครับ ออกจากบ้านนะครับ แดดเหลี่ยมตามากครับ โอ้แดดเหลี่ยมตาครับท่านผู้ชม โอ้เหลี่ยมตามากนะครับท่านผู้ชม สามชานะครับสามชา เป็นไงครับดังไพเราะไหมหรือยังไงนะครับก็คอมเมนต์บอกนะครับบีบยังไง ผมบีบยังไม่เก่งหรอกครับก็แค่พอได้แค่นี้นะครับ เดินทางกันครับท่านผู้ชม ก็ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบนะครับง่วงก็นอนนะครับไม่ได้ อ่าดันจนไปถึงนะครับ ก็ ก็คิดว่าจะถึง พรุ่งนี้ก็ได้นะ เราก็ไปเรื่อยไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหนนะครับก็จะไปจอดซักผ้าด้วยนะครับ อ่าจอดซักผ้านะครับ โอ้คือเป็นสิวะ รถจอดข้างขึ้นเนี่ย <laughs> ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ เป็นโค้งเคงโค้งเคงเนี่ยหรือตกหลุมไปสื่อบอกครับ น่าจะตกหลุมเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตำแหน่งเกียร์สี่นะครับ เราจะเข้าตำแหน่งเกียร์ห้านะครับไปเราก็เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ว่างเออเกียร์ห้าตัวนี้ไหม เกียร์เกียร์หกว่านี่ว่าพีดโอ้ยสับสนล่ะพี่น้อง เกียร์เจ็ดนะครับเนี่ย เกียร์เจ็ดแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ เออล้างรถแล้วมันดูดีนะครับมันสะอาดตาดีผมว่านะความคิดส่วนตัวผมนะครับ เวลาเราขับตอนกลางวันนี่โอ้รู้สึกว่ามัน เหลี่ยมๆตาดีนะครับ ความเร็วก็จะใช้ประมาณเจ็ดสิบนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าขี่ช้ามันก็ไม่ลอยนะครับรถไม่ลอยมันก็เปลืองน้ำมันนะครับ อาศัยว่ารถมันลอยนิดนึงนะครับแล้วก็แล้วแต่บุคคลนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ ขับแบบไหนนะครับขี่เร็วเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ แล่นแตร่แล่นแต่ สามชาหน่อยไหมสามชาหน่อยไหม จัดสามชาหน่อยนะครับสามชา อะไร ดัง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 ไพเราะไหมครับท่านผู้ชม หรือมันดังเป็นยังไงอ่าโอเคหรือเปล่าคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปหน่อยนะครับ อ่าผมก็จะใช้เส้นทางจากบ้านไปนะครับจากบริษัทไปก็ อ่าบ้านบ่อยางตลาดนะครับแล้วก็ แล้วก็สารคามบรบือบ้านไผ่นะครับไปใช้เส้นนี้นะครับ ทางขอนแก่นนี่รถรถมันจะเยอะนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้เส้น เลี่ยงรถนิดนึงนะครับ เส้นบรบือบ้านไผ่นี่จะไม่ค่อยมีรถนะครับ ไม่ค่อยมีรถมันแล้วก็ทางมันสี่เลนด้วยนะครับ แต่แต่ว่ามันจะได้บืนมอนิดนึงนะครับท่านผู้ชม อ่าเที่ยวนี้ถ้าฝนตกคือจอดเลยนะครับจอดจนถนนแห้งนี่ค่อยไปนะครับ ท่านผู้ชม อ่าใจเย็นนะครับใจเย็นมอเตอร์ไซค์ใจเย็นนะครับนะ นี่ก็สไตล์ผมก็จะขับประมาณนี้นะครับถ้าเราถึงเกียร์แปดแล้วเราขับไกลๆเราก็เอาขาไขว่ห้างแบบนี้นะครับขา ขัดตมาดนะครับไม่ใช่ไขว่ห้าง ขัดตมาดนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับสไตล์ผมก็จะประมาณนี้ครับนี่ขับไปไกลๆก็จะ ลักษณะนี้เลยนะครับ ทึดทึด ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับชมพอหอมปากหอมคอเขาว่าเออบรรยากาศภายในรถนะครับเดินทางนะครับวันนี้ อ่าคลิปนี้ก็ bye bye นะครับฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับสติกเกอร์ผมก็จะมีแต่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจก็ inbox ผ่าน ผ่านแฟนเพจได้เลยนะครับ แผ่นละหนึ่งร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับถ้าเจอกันเนี่ยเอาแค่ห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคำจาคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อ่าบ๊ายบายนะครับ